สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็พบกับพี่โมเช่นเดิมนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะวันนี้นะคะพี่โมก็จะพาน้องๆมาเรียนรู้ในเรื่องของการจำแนกประเภทของสัตว์นะคะโดยใช้ลักษณะภายในเป็นเกณฑ์นะคะในการจำแนกนั่นเองนะคะค่ะเรามาดูจุดประสงค์ในการเรียนรู้กันเลยนะคะ ก็คือหนึ่งนักเรียนนะคะสามารถยกตัวอย่างนะคะประเภทของสัตว์นะคะที่มีกระดูกสันหลังและไม่มีกระดูกสันหลังได้นะคะเรามาดูเนื้อหาของเราในวันนี้นะคะเกณฑ์ที่เราใช้จำแนกสัตว์นะคะอ่าโดยใช้ลักษณะภายในนะคะเป็นเกณฑ์ในการจำแนกนะคะก็คือเราจะใช้เกณฑ์กระดูกสันหลังนั่นเองนะคะคราวนี้เรามาดูความหมายของกระดูกสันหลังกันก่อนนะคะกระดูกสันหลังนะคะก็คือจะอยู่ภายในร่างกายของสัตว์นะคะก็คือทำหน้าที่เป็นแกนกลางนะคะคอยคงรูปร่างของสัตว์เหล่านั้นนะคะโดยลักษณะของกระดูกสันหลังนะคะก็คือจะเป็นข้อต่อนะคะเรียงต่อกันมานะคะเพื่อพยุงร่างกายของสัตว์เหล่านั้นนั่นเองนะคะเรามาดูกันเลยนะคะสัตว์มีกระดูกสันหลังได้แก่อะไรบ้างเอ่ยอ่าก็มีปลา มีอะไรอีกคะ อ่ามีไก่ นะคะแล้วก็มีแมวมีนกนะคะอ่าอะไรอีกคะเด็กๆที่มีกระดูกสันหลังอ่างูก็จัดเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเหมือนกันนะคะเด็กๆอ่าคราวนี้เดี๋ยวเรามาดู สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังกันนะคะส่วนสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังก็คือไม่มี กระดูกสันหลังนะคะที่อยู่ในร่างกายของสัตว์นั่นเองนะคะคอยพยุงร่างกายของสัตว์นะคะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกลุ่มของพวกแมลงนั่นเองนะคะพี่โมจะยกตัวอย่างนะคะสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังก็ได้แก่มดนะคะแมลงนะคะแมลงต่างๆนะคะมีอะไรอีกบ้างยุง นั่นเองนะคะอ่าคราวนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะในเรื่องของเกณฑ์การจำแนกสัตว์นะคะโดยใช้ลักษณะภายในเป็นเกณฑ์ก็คือสังเกตจากกระดูกสันหลังนั่นเองนะคะวันนี้มีเกมปริศนาทายสัตว์มีกระดูกสันหลังและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองนะคะอ่าคราวนี้พี่โมถามนะคะช้างจัดเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังไหมคะเด็กๆอ่าพี่โมให้เวลาสิบวิค่ะเอาดูพร้อมกันค่ะ อ่ามีไหมคะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกกริ๊งอ้าวหมดเวลาค่ะสรุปนะคะคือช้างจัดเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนั่นเองนะคะเยี่ยมมากเลยค่ะต่อมาค่ะอ่าพี่โมถามแมว เด็กๆบางบ้านก็เลี้ยงแมวใช่ไหมคะอ่ะอยากรู้ว่าแมวที่เราเลี้ยงอ่ะจัดเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังหรือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังคะเด็กๆอ่ะลองดูพร้อมกันค่ะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกกริ๊งหมดเวลาค่ะอ่าแมวนะคะจัดเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะเยี่ยมมากเลยค่ะ ต่อมานะคะเอาภาพที่สาม ช่วงนี้ก็ มีฝนตกบ้างอะไรบ้างใช่ไหมคะอ่าก็จะมียุงวี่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 อ่ามากัดตัวเราอ่าแสดงว่ายุงเนี่ยเด็กๆคิดว่าน่าจะเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังหรือไม่มีกระดูกสันหลังคะอ่าให้เวลาค่ะสิบวิอ่าสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์อ่ะหมดเวลาสรุปว่ายุงจัดเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองค่ะเยี่ยมมากเลยค่ะอ่าต่อมามียุงละ ข้อที่สี่นะคะเรามาดูกันสัตว์ชนิดที่สี่เอาอะไรดีเนาะอ่ามดเด็กๆน่าจะรู้จักดีอ่ะเด็กๆคิดว่ามดเนี่ยตัวเล็กตัวน้อยเวลามันกัดเราเป็นไงคะเจ็บมากใช่ไหมคะเด็กๆเออเด็กๆคิดว่ามดเนี่ย มันเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังหรือไม่มีกระดูกสันหลังคะอ่าติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกกริ๊งอ้าวหมดเวลานะคะอ่าเด็กๆตอบอะไรกันเอ่ยส่วนใหญ่แล้วอ่าจะเห็นได้ว่ามดก็คือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองนะคะเยี่ยมมากเลยค่ะมาถึงข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะพี่โมถามว่า อ่า เอาอะไรดีเอ่ยเด็กๆอ่าเอาปลาแล้วกันเนาะอ่าเด็กๆคิดว่าปลาเนี่ย จัดเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังไหมคะอ่าปลาที่มันอยู่ในน้ำนะคะอ่าติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกกลิ้งเด็กๆคิดว่ามีหรือไม่มีคะอ่าปลานะคะจัดเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนั่นเองนะคะเด็กๆเคยสังเกตไหมว่าเวลาเรากินปลาทอดหรือปลานึ่งใช่ไหมอ่าเรากินเนื้อปลาเวลาคุณพ่อคุณแม่แกะให้เราจะเห็นก้างปลานั่นเองตรงก้างปลานั่นแหละเราจะเรียกว่ากระดูกของมันนั่นเองนะคะอ่าคราวนี้นะคะสรุปนะคะวันนี้เราเรียนในเรื่องของการจำแนกประเภทของสัตว์นะคะโดยใช้ลักษณะภายในเป็นเกณฑ์โดยเรา จำแนกโดยดูจากกระดูกสันหลังของสัตว์นั่นเองนะคะแบ่งด้วยกันเป็นสองประเภทก็คือหนึ่งสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะได้แก่ปลานกไก่แมว นะคะอ่า กบจระเข้นะคะต่อมาอ่าต่อมาสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะก็คือจะไม่มีกระดูกนะคะที่อยู่ภายในร่างกายคอยพยุงรูปร่างของสัตว์นั่นเองนะคะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกลุ่มของพวกแมลงนะคะอ่าโดยยกตัวอย่างเช่นยุงมดแมงป่อง นะคะอ่ แมงมุม นะคะเป็นต้นนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่โมฝากการบ้านนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะก็คือให้เด็กๆนะคะวาดภาพสัตว์ นะคะมีกระดูกสันหลังและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังตามใบงานที่พี่โมให้ในคลิปเลยนะคะโดยให้วาดภาพของสัตว์ มีกระดูกสันหลังหนึ่งชนิดและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังหนึ่งชนิดนะคะสรุปว่าให้วาดสองภาพนั่นเองนะคะที่นักเรียนชอบนะคะค่ะสำหรับวันนี้เนื้อหาของพี่โมก็จบเพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย